สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ กะบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สบายดีทาง สปป.ลาวนำเนาะค่ะ กะผู้ใดยังติดตามคือเก่าอยู่กะรายงานตัวกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ กะมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ดีใจนำนะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ลงให้โดนแล้วเนาะค่ะ ก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ถือเป็นว่าขอโทษขออภัยอย่างสูงละกันเนาะค่ะ ก็มื้อนี้มาลงแนวทางหวยลาวให้เนาะพี่น้องเนาะ พอดีไปคิดค้นสูตรใหม่มาเนาะค่ะเนาะ กะหวังว่ามันสิเข้าเนาะพี่น้อง ก็เลยมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ปังกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ กะหายไปก็บ่ได้หายไปไสดอก กะไปหาคิดค้นสูตรมาใหม่เนาะค่ะ อยากให้มันปังๆ ค่ะเนาะพี่น้อง กะอยู่ในกลุ่มเฮาก็ยังลงให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ลงให้ทุกมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหวยไทย หวยลาว หวยฮานอยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หุ้นเนาะพี่น้อง ลงให้อยู่หมดมื้อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางยูทูบบ่ค่อยได้ลงเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยคือเก่าเนาะค่ะ บ่ค่อยมีเวลานำเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ร้อน ช่วงนี้โควิดก็หลาย ก็รักษาสุขภาพกันดีๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ระวังตัวกันไว้เนาะค่ะ มันบ่ได้มาเป็นโตให้เฮาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ระวังยากคือว่านั่นล่ะเนาะค่ะ หวยลาวของเฮางวดที่แล้วก็แตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บนล่างเนาะค่ะ ในกลุ่มของเฮาก็ได้ไปเนาะค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ ปิดเทอมแล้ว กะสิมีหมาน้อยกวนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะ แย่งกัน <laughs> แย่งกันลงคลิปของเขา เขาก็ลงเนาะค่ะ ของแม่ แม่ก็สิลงคือกัน ก็แย่งกัน เฮามาเบิ่งสูตรสองตัวเนาะพี่น้อง สองตัวบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งสูตรสองตัวบนล่างกันเลยเนาะค่ะ สูตรสองตัวบนล่างเนาะค่ะเนาะ ของงวดวันที่ 22 เด้อพี่น้อง 22 เมษายนเนาะค่ะ สูตรสองตัวบนล่าง มาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สูตรใหม่ใช้ไลกว่าเก่าเนาะพี่น้อง เห็นกันบ่ งวดที่แล้วมันออกเนาะพี่น้องเนาะ เอาสามตัว เอ้ย เอาหกตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ของเฮาเนาะค่ะ 5 3 3 2 3 1 เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้ 32 กับ 31 แล้วก็สามตัวเฮาก็ได้ 321 เนาะพี่น้อง 312 นี่แหละ สามตัวโต๊ดเนาะค่ะ เฮาก็สิเป็นเนาะค่ะเนาะ เอาสีแดงนะคะ ก็สิเป็น 3 อันนี้คือสูตรเนาะค่ะ บวก 2 เอาสองตัวก่อนเนาะค่ะ 3 บวก 2 บวก 1 เนาะค่ะเนาะ เท่ากับ 3 บวก 2 เป็น 5 2 บวก 1 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 เนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ 6 6 แล้วก็ 6 บวก 2 เนาะค่ะ 6 บวก 2 เป็น 8 เนาะค่ะ 8 บวก 3 เนาะค่ะเนาะ คงที่ก็เป็น 11 เนาะค่ะ สามตัว ต่อมาก็สิเป็น 3 บวก 3 บวก 2 เนาะค่ะ 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ 8 เนี่ย สองตัวบนล่างเฮาก็สิได้ชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ สรุปเฮาได้ชุดนี้เนาะค่ะ ก็สิเป็น หลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ ก็สิเป็น 68 88 เนาะค่ะ 18 เนาะค่ะ เฮาก็สิได้นี่เด้อพี่น้อง สองตัวบนล่างเฮาได้สามหางนี่เนาะค่ะ ได้สามหาง เห็นไหม <coughs> ได้สามหาง ต่อมาเฮามาเบิ่งสามตัวกัน อันนี้สามตัว ชุดสามตัวเด้อบาดนี้ กะสิลงคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กะสิเป็น 533 231 สามตัวก็สิเป็นสามแถวเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 5 เอา 5 เนาะค่ะเนาะ 5 บวก 2 5 บวก 2 เนาะค่ะ 5 บวก 2 5 บวก 2 แล้วก็บวก 4 นะคะ 5 บวก 2 บวก 4 เท่ากับ 5 บวก 2 ก็เป็น 7 7 บวก 4 ก็เป็น 11 เนาะพี่น้อง ก็ใส่ 1 เนาะค่ะ 1 เฮาก็นับเพิ่มไปอีกแต้มก็เป็น 2 เนาะค่ะ ต่อมา 3 3 บวก 2 บวก 1 เนาะค่ะ ก็สิเป็น 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 เนาะค่ะเนาะ 6 ก็สิบวกคือเก่าเนาะพี่น้อง 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 เนาะค่ะ หน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยเฮาก็สิเป็น 3 บวก 3 บวก 2 เนาะค่ะ 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 เนาะค่ะ นี่เฮาก็สิได้ชุด 3 ตัวเนาะค่ะ หลักร้อยของเฮาก็สิมี 1 กับ 2 เนาะพี่น้องเนาะ สรุปเฮาก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ได้เลข 3 ตัว ได้ชุดนี้เนาะค่ะ ก็สิเป็น 168 เนาะค่ะเนาะ 168 188 แล้วก็ 118 เนาะค่ะ 118 2 ก็สิเป็น 268 288 เนาะค่ะ แล้วก็ 218 218 บอกแล้วสูตรใหม่ใช้ไวกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวพร้อมเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้เลขชุดนี้เนาะค่ะ ต่อมาเป็น ต่อมาเป็นสองตัวโต๊ดเนาะพี่น้อง ชุดสองตัวโต๊ดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในไพ่คลิปเดียวกันเลยเนาะพี่น้อง ได้ครบเลยเนาะค่ะ บอกแล้ว คุ้มเนาะค่ะ <laughs> คุ้ม คุ้ม แป๊บเด้อ ลืมอันนี้เนาะ 5 บวก 3 บวก 3 แล้วก็บวก บวก 1 เนาะค่ะ แล้วก็บวกอีก 7 เนาะค่ะ อันนี้คือสองตัวโต๊ดเนาะค่ะ สองตัวโต๊ด มึงดูว่ามันสิชนกับตัวใด คู่โต๊ดนั่นแหละพี่น้อง คู่โต๊ดเนาะค่ะ เขียนผิด <laughs> เขียนนี่ก็ได้ คู่โต๊ดเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 12 บวก 7 เป็น 19 ใส่ 9 ใช่ไหม เป็น 19 19 เพิ่มไปอีก 1 นับเพิ่มไป 9 แล้วก็ 10 เนาะพี่น้อง ก็ใส่ 0 เนาะค่ะ ต่อมา อีกสองแถว เอ้ย อีกแถวหนึ่ง 5 บวก 3 บวก 3 บวก 1 บวก 1 บวก 7 นะคะ หลายไหม <laughs> 3 2 1 2 โอเคเนาะค่ะ เฮาก็สิได้ 5 บวก 3 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 12 บวกอีก 1 เป็น 13 13 บวก 7 เป็น 20 เนาะพี่น้อง 20 ใส่ 0 20 เฮาก็นับเพิ่มไปอีกคือกันอีกก็เป็น 0 แล้วก็ 1 เนาะพี่น้อง ประมาณนี้ เห็นไหม เฮาก็สิได้คู่โต๊ดดังนี้ คู่โต๊ดก็สิเป็น 12 10 11 เนาะค่ะ 92 90 91 เนาะค่ะ แล้วก็ 02 00 01 นะคะ บนล่างคือกันเด้อพี่น้อง มันอาจสิมาล่างนำก็ได้เนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ จับชนใส่กันเบิ่ง คู่โต๊ดของเฮา เฮาก็สิได้คู่นี้เนาะพี่น้อง คู่โต๊ดเห็นไหม 11 นี่ก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นคู่นี้ คู่โต๊ดเนาะค่ะ แล้วก็ 21 นี่ก็มีเนาะค่ะ คู่โต๊ดเฮาเนาะพี่น้อง เห็นไหม 21 01 18 91 91 บ่มี มีแต่ 18 เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นคู่โต๊ดของเฮาก็สิมี 118 เนาะค่ะ 118 แล้วก็ 12 อยู่ไส 218 เนาะพี่น้อง 218 ก็คือคู่นี้เนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮาก็สิเป็นตัวนี้ 18 เนาะพี่น้อง 18 เห็นไหม แค่สามหางเองพี่น้อง เอามันหมดก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เน้นตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะ โอเคบ่ <laughs> ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ นี่ ผู้ใดโอเคก็รู้กันเนาะค่ะ ก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่ามันสิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ คันเข้าก็ดีใจกับสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เวลาก็ไปโดนแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็พ้อกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะพี่น้อง สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งไว้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มันคือแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งปันเป็นแนวทางสำหรับคนที่ว่าบ่มีตัวเลือกเนาะค่ะเนาะ ก็บ่สนับสนุนให้นำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็จุ๋มคนมักหวยก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า